สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านค่ะ สวัสดี FC ของป้านาทุกท่านนะคะ วันอาทิตย์ ค่ะป้านาอัปเดตหน้าร้านนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ป้านาก็อยู่ที่ตลาดนัดสิริทรัพย์ หน้าโรงเรียนบริบูรณ์ศิลป์รังสิตคลอง1นะคะ วันปกตินะคะป้านาจะอยู่ที่นี่นะคะ ทุกวันนะคะ เว้นวันพฤหัสนะคะ วันพฤหัสป้านาจะไปตลาดไทยค่ะ ตลาดไทยคลองถมนะคะค่ะวันนี้วันอาทิตย์ป้านาอยู่ที่ตลาดนัดสิริทรัพย์ หน้าโรงเรียนบริบูรณ์ศิลป์รังสิตคลอง1ค่ะ เหรียญในภาพที่เห็นอยู่นี่คือปัญจภาคีเงินใหญ่นะคะ ชุดปัญจภาคีเงินใหญ่ ปัญจภาคีก็จะมีนะคะเหรียญนะคะ พระพุทธชินราชนะคะ พระมงคลบพิตรค่ะ หลวงพ่อโสธรค่ะ พระพุทธสิหิงค์ค่ะ พระนิรันตรายค่ะ นะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ค่ะ เหมือนกันทุกเหรียญนะคะ ด้านหลังจะเป็นพระพุทธรูปที่สำคัญนะคะ ด้านหน้าจะเป็น พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ค่ะ เหรียญต้นไม้10 บาทค่ะ ต้นไม้10 บาทเป็นเหรียญหายากอีกเหรียญหนึ่งนะคะ ป้านาอัปเดตหน้าร้านให้รับชมนะคะ เนี่ยค่ะ หน้าร้านของป้านานะคะป้านาก็จะจัดร้านอยู่ประมาณอย่างนี้นะคะ โชว์แผงเหรียญนะคะ ให้ ลูกค้าทุกท่านได้รับชมนะคะ ตลาดนัด สิริทรัพย์หน้าโรงเรียนบริบูรณ์ศิลป์รังสิตคลอง1นะคะ เนี่ยค่ะ บริเวณตลาดนะคะ มองเห็นทางโน้นคือโรงเรียนนะคะ เนี่ยค่ะ ตลาด ค่ะป้านาอัปเดตหน้าร้านให้รับชมค่ะ ชมเหรียญร้านป้านานะคะ วันนี้มีอะไรมาใหม่บ้างนะคะ มีเก่าไปใหม่มาค่ะ อันนี้จะเป็นเหรียญ เดินการกุศลนะคะ เหรียญที่ระลึกค่ะ ใหม่วิ่งวิ่งค่ะเนี่ยค่ะ เหรียญที่ระลึกเดี๋ยวป้านาต้องหาตลับใส่ ค่ะ เหรียญที่ระลึกเดินการกุศล เหรียญแผงต่างๆค่ะ
เสียงเหมือนกับมีใครวิ่งบนหลังคานะ
ชมเหรียญใหม่นะคะ อันนี้เหรียญ10 บาท เหรียญ10 บาทหมุนเวียนค่ะ เหรียญใหม่ค่ะ อันนี้เป็นเหรียญ อ่ะ มาชมเหรียญใหม่ค่ะ เหรียญ50 สตางค์25 สตางค์นะคะ 2,500 และรวงข้าวค่ะ เนี่ยค่ะ รวงข้าว 2,500 ค่ะ 5 สตางค์ 5 สตางค์ 10 สตางค์ 25 สตางค์ 50 สตางค์ค่ะ รวงข้าวละ 2,500 ค่ะ สวยวิ่ง ค่ะ ให้ชมความงามของเหรียญ นะคะ แล้วก็จะมี10 บาท 2 สี ทั้งวาระและพศมันหนักจัดนะคะ ถุงขาดไปละ ค่ะ ทั้งวาระและพศ เดี๋ยวป้าดาก็จะมาคัดพศนะคะ ก็จะมี41 42 43 53 อะไรประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่ได้แยกนะคะ เดี๋ยวป้าดาก็ต้องมาแยกอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้54 54ค่ะ เดี๋ยวป้านาก็มานั่งคัดแยกพศ เนี่ยค่ะ อย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยค่ะ53นะคะ ใครเจอนะคะ รีบเก็บเลยนะคะ 32อันนี้จะเป็นเหรียญ
พี่ต้นหนูยังไม่ทอนพี่เหรอ
5 บาทพศทั่วไปนะคะป้านาก็จะเลือกแล้วก็จะไป ล้างมาเก็บนะคะ เนี่ยค่ะอย่างเงี้ยนะคะพศ2534นี่ป้านาเป็นล้างมาสวยวิ่ง อะไรนะ อ๋อ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวล้างมานะคะ อันนี้จะเป็น50 สตางค์ค่ะพศค่ะ แล้วก็จะมี10 สตางค์ กาญจนา อันนี้จะเป็น2 บาท2 บาท 51ค่ะ2 บาท 51ป้าน่าจะล้างให้ค่ะล้างสวยไม่ล้างก็มีนะคะลูกค้าท่านใดที่ ต้องการเดิมๆแบบไม่ล้างป้านาถมีนะคะมีให้ค่ะ ป้านาถมีทั้งล้างแล้วก็ไม่ล้างนะคะ
ทางแกลเลอรี่ได้
อันนี้จะเป็น1 บาท1 บาททั้งหมุนเวียนแล้วก็พศ ทั้งแล้วก็ทั้งวาระแล้วก็หมุนเวียนนะคะ1 บาท นี่ค่ะ1 บาทของป้าด้านนะคะ เนี่ยค่ะ1 บาทก็จะมีทั้งวาระและหมุนเวียนมี1 บาทหงส์1 บาทวัด1 บาทตาแผ่นดิน1 บาทตาครุฑ แล้วก็1 บาทที่ระลึกอย่างที่มองที่เห็นเนี่ยนะคะอย่างเงี้ยค่ะ3 รอบ เดี๋ยวป้านาก็ต้องมาคัดแยกนะคะตอนล้างนี่คือรวมกันมานะคะ แล้วเดี๋ยว เป็นนิกเกิลเนี่ยค่ะโอ้ล้างแล้วสวยมากเนี่ยค่ะ ตาแผ่นดินนะคะ เนี่ยอันนี้สภาพผ่านใช้น้อยนะขาแว่นยังอยู่เลยค่ะเนี่ยค่ะล้างแล้วสวยกิ๊บ น่าเก็บสะสมเป็นอย่างยิ่งเนี่ยค่ะ จบเส สวยจังเลยตาแผ่นดินล้างมา เสด็จนิวัตร ตาแผ่นดินแตกลายงาดูขาแว่นอยู่ด้วยนะแตกลายงาด้วยนะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ 2505 แตกลายงาสวยเนาะสวยมากเลยเนี่ยค่ะล้างมาแล้วเห็นชัดเจนเลยแตกลายงาดูสิ ค่ะ สวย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  ค่ะแตกลายงาสวยมาก เนี่ยป้านาก็จะต้องมานั่งคัดแยกมีความสุขนะคะเนี่ยค่ะนะหลายท่านนะได้เหรียญมาอย่างนี้นะคะไปแลกมาหรือว่าไปซื้อมาหรือจะยังไงก็ได้นะคะเอามาแล้วก็มาคัดแยกเนี่ยค่ะ จะมีความสุขเหมือนป้านาถอย่างนี้นะคะเนี่ยค่ะนั่งแยกไปพอไปเจอเหรียญอะไรแปลกๆอย่างเหรียญอย่างเงี้ยค่ะแตกลายงาอย่างเงี้ยค่ะโอ้รู้สึก นะ เขาสวยอะค่ะเขาสวยเหรียญเขาสวยมากค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะป้านาถขอ จบคลิป อัปเดตหน้าร้านไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะป้านาถขอให้ทุกท่านนะคะที่กรุณาเมตตาติดตามรับชมป้านาถนะคะกรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้านาถนะคะจงมีแต่ความสุขนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีตลอดปีและตลอดไปนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ